สวัสดีครับไอ้เมื่อนี้เราก็เชี่ยวสร้างอิฐนะครับอันนี้ผมก็จะมาพารีวิวบนรถ L ห้าศูนย์ หนึ่งแปดนะครับเรื่องสภาพสวยงามแบบสภาพนั่งฟ้านะครับคันนี้ดาวแพงครับดาวอยู่ห้าหมื่นบาทนะครับสามารถจองได้ครับตั้งสามารถช่วงนี้ไม่ติดโรคโควิดนะครับเขาก็สามารถจองทางไลน์ก็ได้ครับคันนี้ครับทางไลน์ก็ทั่วประเทศไทยครับส่งฟรีทั่วไทยครับตัวนี้ ดาวอยู่ห้าหมื่นบาทเนาะครับผมยางมึงส้มมึงรอบขั้นก่อนนะครับ ส้มเราขั้นแล้วเดี๋ยวจะพาไปล่องขับเบิ่งว่าสภาพนั่งฟ้ามันเจือดเลยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเนาะเบิ่งสีครับเด้อพี่ไม่ งามสภาพรอบขั้นครับ ครับเราถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะครับตรงที่ฮอตบานนะครับแถมฮอตจักรยานอีกขั้นหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับฮอตบ้านครับผม ครับพอแล้วครับ ก่อนดูข้างหลังครับทางภาพที่สวยครับงาม ครับเดิมครับ เพิ่นเบิ่งไหลเพิ่นสิมักเพิ่นจองไหลบ่พอลงบ่พอสมมุติว่าสิว่าจองกันนี้จองกันนี้ครับสิว่าแล้วครับที่สวยครับนี่มีคันเดียวนะครับเป็นล้านมากไม่ที่สวยดาวเวียงหาหมื่นบาทนะครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปลองเบิ่งนะครับนะครับลอง ฟังแต่เสียงกระดังพี่พี่ครับ ว่าเสียง
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
ครับผมคันนี้สภาพสวยๆสภาพนั่งฟ้าครับมีคันเดียวในร้านนะครับอยู่คูโบต้ามาดุลนะครับดาวเพียงหาหมื่นบาทนะครับสนใจสนใจโทรจองได้ครับเซลล์สร้างยิตนะครับศูนย์เก้าเจ็ดเก้าหกสามหนึ่งเจ็ดหกห้าหรือจะทาง Facebook Facebook ก็ได้เซลล์สร้างยิตนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับของ YouTube คูโบต้ามาดุลนะครับเนาะคันนี้ดาวเพียงหาหมื่นบาทนะครับผมแถมจักรยานอีกคันหนึ่งครับส่งทั่วไทยครับผมครับมีคันเดียวนะครับเฝ้าจองนะครับเบิดก่อนเสียใจด้วยครับคันที่สวยครับผม